มันเป็นลำเดียวในไทย มากกว่าหนึ่งล้านบาท มันบินขึ้นอยู่แล้วแต่มันจะลงยังไงเท่านั้นแหละอย่าตื่นเต้นเยอะเลยเดี๋ยวจะต้องไปถ่ายฉากตอนไปเก็บอะถ้าไม่เครียดก็ไม่สนุกนะ อ่าวันนี้จะพาไปดูเครื่องบินเล็กที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับไม่ได้ดูอย่างเดียวนะครับวันนี้ไปบินด้วยเป็นยังไงไปดูกันครับ เราอยู่ที่สนามบินเล็กท็อปเทมคลองเจ็ดผมมาที่นี่เป็นประจำทุกสัปดาห์อยู่แล้วเพื่อจะมาบินเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเครื่องบินที่เนี่ยเป็นเครื่องบินเจ็ตจะเป็นส่วนใหญ่ที่ผมเก็บไปที่นี่เพราะผมเช่าห้องเก็บเอาไว้มันไม่สามารถที่จะขนย้ายได้เพราะมันมันหนักมากคลิปแรกของผมเนี่ยผมจะพาไปดูเครื่องบินเล็กที่ใหญ่ที่สุดเป็นเครื่องบินเจ็ตใช้สองเครื่องยนต์ให้แรงขับเนี่ยห้าสิบกิโลหมายความว่าผู้หญิงตัวเล็กๆห้าสิบกิโลเนี่ยสามารถลอยขึ้นไปกับมันได้เลยวันนี้ไม่ได้ไปดูอย่างเดียวนะต้องไปซ่อมด้วยไปซ่อมเสร็จแล้วแป๊บหนึ่งเราจะบินให้ดูครับไปกันครับ อ่ะมากันครับไปดูกันเดี๋ยววันนี้เราจะเอาไว้นู่นครับยักษ์ใหญ่ของเราออกมาลำนี้เนี่ยเป็นเครื่องบินไซส์ประมาณแรงขับประมาณยี่สิบกว่าโลอันนั้นคือห้าสิบกว่าโลดูที่แรงขับว่าแรงขับเท่าไหร่แรงขับเนี่ยจะเหมาะสมกับขนาดของเครื่องบินรุ่นของเครื่องบินนี้คือ ซู สามสิบ เอ็ม เค เอส เป็นเครื่องบินรัสเซียเป็นเครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆแล้วที่มีไอ้ท่อไอเสียที่มันปรับได้เนี่ยเรียกว่า thrust vectoring เป็นเครื่องบินไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่มากในไทยแล้วก็จะสังเกตได้ว่าอุปกรณ์ต่างๆนี่เหมือนจริงหมดมีทุกอย่างเหมือนจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ไม่มีมาตรวัดความเร็วความสูงอยู่เท่าไหร่ไม่มีระบบ safety อะไรเลยถ้า fail มาสักระบบหนึ่งก็คือร่วงหมดราคาชัดๆเนี่ยตัวลำก็มี ห้าแสนละเครื่องยนต์ตัวละแสนกว่าบาทสองตัว ไม่รวมอุปกรณ์ไฟที่บอกว่า servo ตัวนึง สี่พัน ถังน้ำมันอะไรอีกรวมๆก็เบ็ดเสร็จก็ประมาณล้านนิดๆลำเดียวในไทยปกติคนจะเล่นไซส์ที่เล็กกว่านี้มีเครื่องยนต์เดียวทำงานง่ายกว่ายิ่งใหญ่ยิ่งใช้แรงขับเยอะเหมือนเราไปนั่ง Airbus ที่เราบินไปต่างประเทศต่างจังหวัดอย่างเงี้ยแรงขับเขาก็จะเป็นแบบสัก หนึ่งแสนกิโลกรัมหรืออะไรประมาณนี้นะครับถ้าเห็นก็คือท่อท้ายเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยมันหลุดออกเดี๋ยวเราจะต้องไปไปซ่อมกันหน่อยก่อนที่จะบินงั้นเดี๋ยวเรายกเลยแล้วกันนะยังไงขอแรงหน่อยครับทีมงาน ลำนี้เนี่ยมันใช้แบตเตอรี่น้ำมันเจ็ตลมสามอย่างตอนนี้ เรากำลังจะชาร์จแบตเตอรี่เดี๋ยวไปดูว่ากี่ก้อนกันปึ๊บ ตัวชาร์จนะ อันนี้ก็ทำเองนะ ซื้อกระเป๋ามาเนาะ แล้วก็มาทำเป็นที่ชาร์จ เราจะใช้แบตเตอรี่ทั้งหมดนะ ห้า ก้อน สิบ นาที สิบห้า นาทีก็เต็มละแป๊บเดียว ก็ในระหว่างนี้เราก็จะทำการซ่อมไปด้วย คืออันเนี้ยมันหลุดออกแล้วก็ใส่ไม่ทัน เพราะฉะนั้นก็เลยกะว่าไหนๆมันจะหลุดแล้ว ก็เลยเอาเอาทั้งสองอันให้มันหลุดไปพร้อมกันนี่แหละ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้เรียกว่า elevator นะครับทำหน้าที่ให้เครื่องบินเนี่ยขึ้นลง ส่วนอันนี้เป็น aileron แล้วก็เป็น flaperon ด้วย ส่วนตัวนี้ก็เป็น aileron ด้วยเหมือนกันไม่ใช่ elevator อย่างเดียว คือหมายความว่าทำหน้าที่เลี้ยวด้วย คือระบบคอมพิวเตอร์ในลำนี้จะสั่งการให้ทั้ง สี่ ชิ้นเนี่ยทำงานในการเลี้ยวพร้อมกัน การเลี้ยวของเครื่องบินไอ้สี่ชิ้นเนี่ยมันจะเลี้ยวแบบนี้ เลี้ยวเอียงอย่างนี้ ไอ้ข้างหลังเนี่ยถ้าขึ้นพร้อมกันอย่างนี้ เครื่องบินก็จะหัวขึ้น ลงอย่างนี้ เครื่องบินจะหัวลง สองชิ้นนี้เรียกว่า rudder ทำงานพร้อมกันเหมือนกัน rudder เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นยอทำให้แบบเครื่องบินเนี่ยไม่ได้เลี้ยวอย่างนี้แล้วเลี้ยวแบบนี้ ใช้ตอน landing take off เป็นหลักนะครับ ชิ้นนี้มีสองฝั่ง เวลามันทำงานเนี่ยมันจะงุ้มลงกับงุ้มขึ้น อันนี้เนี่ยไว้สำหรับให้เครื่องบินเนี่ยเกาะอากาศ ในภาษาการบินเรียกว่า slat นะครับ พอเวลามันงุ้มลงปุ๊บเครื่องบินจะมีแรงยกมากขึ้น ส่วนอันนี้อันนี้เรียกว่า canard ถ้าเป็นอย่างนี้ เครื่องบินก็จะเงยหน้าขึ้นทำงานพร้อมกับ elevator ข้างหลัง แล้วก็อันนี้ ระบบมันเยอะมาก อันนี้เรียกว่า speed brake หรือ air brake ก็คือบินบินอยู่แล้วเปิดปุ๊บเครื่องบินจะบินช้าลง แต่แต่มันไม่ได้หมายความว่าหยุดนิ่งนะหยุดนิ่งคือตก แล้วเครื่องบินลำนี้ก็จะมีระบบการเปิดไอ้นี่ได้ด้วย เรียกว่าเปิด canopy นะ อย่างที่บอกที่เรากำลังจะซ่อมเนี่ยไอ้ท่อท้ายเนี่ยปกติเครื่องบินมันจะเป็นตรงๆ ไม่สามารถทำงานได้ อันนี้เป็นระบบที่เรียกว่า thrust vectoring ก็คือทำให้เครื่องบินเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็ว ซ้ายขวาได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นกว่าปกติที่เลี้ยวด้วย control surface พวกนี้นะครับอ่าอันนี้คือเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์ชนิดนี้เรียกว่า micro turbine นะครับ อันนี้ยี่ห้อมันคือ KingTech เนาะสองสามห้า นี่คือจำนวนกิโลที่มันทำแรงขับได้ก็คือสอง ยี่สิบสามจุดห้า กิโลกรัม รวมกัน สอง เครื่องก็เป็นเท่าไหร่ราวๆเกือบเกือบห้าสิบ ได้ ขั้นตอนแรกผมก็จะต้องดึงอันนี้ออกมาก่อน จะสำเร็จหรือเปล่าเนี่ย อันนี้พูดจริงๆ อันนี้ไม่ได้พูดเล่น งานด่วน เอาจริงก็ไม่รู้ว่ามันบินได้จริงๆหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้มุก แต่หวังว่าจะได้แหละมั้ง ไม่นานหรอก เดี๋ยวก็บินแล้ว ถ้าไม่ตกซะก่อนนะ อย่าอย่ารีบผมมากเนี่ยเดี๋ยวมันตก อย่าตื่นเต้นเยอะเลย เดี๋ยวจะต้องไปถ่ายฉากตอนไปเก็บอะมันจะยุ่งนะ ให้มันหนีบใส่กันเฉยๆผมกลัวมันหลุด กำลังจะ test ระบบทุกอย่างแล้ว ตอนนี้เราใส่ท่อไปเรียบร้อยแล้ว เราจะ test ระบบเสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำมัน ก็อยู่ที่ท่อนั่นแหละ ท่อนั่นแหละ <laughs> ไม่รู้มันรอดเปล่า เครื่องบินมันจะมีจุดศูนย์ถ่วงของมันอยู่ จุด balance ของมัน ถ้าไปไว้ข้างหลังใช่ไหมบางทีเครื่องบินหัวเบา มันก็ต้องหาตะกั่วมาถ่วงข้างหน้า เพราะฉะนั้นก็เอาแบตไว้ข้างหน้าก็จะได้ง่ายกว่า เสียวจังเลยวันนี้ ไม่ได้ test เลยเลยเนี่ย มันบินขึ้นอยู่แล้วแต่มันจะลงยังไงเท่านั้นแหละ อ่ะ อันนี้คือกล่องวิทยุที่เราถือมาตอนแรก ตอนนี้เหรอเราจะเช็คระบบไฟฟ้าทุกอย่าง ระบบลม จากนั้นเราก็จะเติมน้ำมัน แล้วก็พักผ่อนนิดนึงแล้วค่อยขึ้น <laughs> ถ้าไม่เครียดก็ไม่สนุกนะ นี่แหละความสนุกของมัน หรือหรือความบ้าหรือเปล่าไม่รู้ ผมมาเล่นจากลำเล็กๆมาใช่ไหมอันนี้ก็ทำเองได้ แต่ว่าบางคนก็ต้องจ้างทำอะไรพวกนี้นะ เพราะว่าบางทีแบบไม่เคยศึกษาอย่างนี้มาก่อน มาบินอะไรแปลกๆเลยก็คงจะไม่ได้อะเสียงดังเลยนะ เติมลมละ เดี๋ยวจะกำลังจะพับล้อนะครับ ล้อก็จะพับ มันทำงานด้วยระบบลมที่เราเติมเข้าไปเมื่อกี้ นักบินลาไปพบแพทย์อยู่วันนี้ ไม่มา น้ำมันนี้ก็เป็นน้ำมันเคโรซีนหรือน้ำมันก๊าซนี่แหละ ผสมกับน้ำมันเครื่องหรือน้ำมัน jet turbine เนาะผสมกันใช้เวลาเติมประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาที มันใช้น้ำมันประมาณ เจ็ด ลิตรได้ ถ้าเป็นเครื่องบินใหญ่จริงๆก็เขาว่ากันเป็นหน่วยตันเนาะตันก็ประมาณพันกิโลได้ ถังน้ำมันทั้งหมดมีอยู่ สาม ถังนะในนี้เครื่องบินปกติก็มีแค่ถังเดียวนั่นแหละว่าลำนี้เป็นเครื่องบินที่ซับซ้อนมากๆ ระบบมันเยอะมาก ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยที่เขาไม่ไม่ได้เคยชินเลยใช่ไหมกว่าจะบินลำนี้ได้เนี่ยใช้เวลาวันหนึ่งอะในการ set up ต่างๆนานา เดี๋ยวผมเติมน้ำมันเสร็จใช่ไหมผมจะขอทดสอบอีกลำหนึ่งก่อน warm ก่อน warm ก่อน เดี๋ยวพลาด น้ำมันมันเต็มครับ ลำนี้เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสัก ห้า นาทีจะ take off นะ แต่ว่า ขอ ลอง test มือก่อน ด้วยไฟฟ้า ลำโฟมนี้ อันนี้เป็นโฟมนะ ใช้แบตเตอรี่ จะได้มีสติครบในการบิน <laughs> เราไม่ต้องไปไกลครับ เรายืนตรงนี้แหละ เพราะมันร้อน ไอ้น้ำนี้ไม่ต้องใช้อะไรมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ๋งอ่ะ
ผมจะเริ่มแล้วนะ ยังไม่ได้ใส่หางเลย เปิดวาล์วน้ำมันก่อนแล้วกัน อันนี้คือวาล์วน้ำมันปรื๊ดเดี๋ยวใส่หางก่อน อันนี้ถ้าถ้าถนัดก็ไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้คำเอา อันนี้ไม่เคยขัน <laughs> โอเค ที่ตื่นเต้นเนี่ย เพราะว่าไอซูสามสิบลำนี้มันเป็นลำเดียวในไทยนะ หาไม่มีอีกแล้ว เป็นลำไซส์ที่ใหญ่มากๆ ราคามากกว่า หนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาท เดี๋ยวเราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์กัน ไฟได้แล้วมั้ง เมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็บินแบบท่าธรรมดาไม่ได้ผาดโผนมาก เพราะว่าอย่าลืมเราเพิ่งซ่อมไป แล้วก็เอาท่อออกไปไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่ามันก็ออกมาใช้ได้อยู่ เมื่อกี้ก็จะมีลม cross ตรง landing นิดนึง ถ้าจะเห็นสังเกตว่าลมมันหอบเครื่องบินออกไปทางซ้ายนิดนึง แต่ว่าก็กันกันใน rudder เนี่ยที่พูดถึงนี่แหละ กันออกมาจนถึงหน้ารันเวย์เนาะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยจะมีท่าแบบ loop แบบ สั้นๆ ก็คือ full loop แบบเล็กๆ เลยแคบๆ ท่าประมาณ เก้า จี
ว้าว
คนนั่งก็อาจจะตายได้ แต่ยังไม่ได้มีท่าอะไรที่โหดๆกว่านี้ เดี๋ยวรอบหน้ามันมีท่าที่มันทำได้อีกหลายแบบ เดี๋ยวไปฟิตให้มันดีกว่านี้ก่อน เดี๋ยวจะมาทำให้ดู วันนี้เนี่ยเครื่องบินบอกเลยว่าไม่ได้เตรียมเลย ถือว่าไม่มีความพร้อมอะไรเลย แต่ว่าก็ถือว่าปลอดภัยไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น จริงๆมันเป็นเครื่องบินที่ถ้าเซตลงตัวแล้วมันไม่ได้ไม่ได้ยุ่งยากหรอกเพียงแต่ว่าระบบมันเยอะมาก ระบบลมระบบอะไร ถ้ามัน fail สักระบบหนึ่งก็คือพังพังพัง ก็คือห้าม fail นะ มันไม่มีระบบ safety เหมือนเหมือนเครื่องบินใหญ่ อยากได้ลำนี้เพราะว่าเครื่องบินที่มันมีหลาย ๆ ฟังก์ชันเนี่ยมันทำงานยังไง มันบินแล้วมันเป็นยังไง เวลาอยู่บนอากาศแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง มันแตกต่างจากเครื่องบินลำทั่วไปที่ไม่มีระบบไอ้พวกเนี้ยยังไงบ้าง ก็เลยซื้อมาศึกษา ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะ เครื่องบินเนี่ยนะครับ มีเยอะมาก มีหลายลำมากเลย มีตั้งแต่ขั้นตอนการทำเองบินเอง บอกหน่อยครับว่าอยากดูตรงไหนบ้าง เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดู คลิกมาบอกข้างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า